แซนดี้ต้องร้องเพลงให้พวกพี่ฟังก่อน
จ้าจ้า
อยากร้องเพลงอะไรให้พี่นายสุดหล่อ
นะ
หนูต้องฟังพวกพี่ด้วยลูก
พูดเองตอบเองตลอดเลยอะ
เพลงขอโทษ
อ่ะลองพอไหมลูก
เพราะค่ะ
พอไหมลูก
เพราะค่ะ
เพราะ
ฉันถามว่าพร้อมไหมไม่ได้ถามว่าเธอจะร้องเพราะไหมโอ้ย
พร้อมค่ะ
จังอะ
หฤหัสจุกรู
ฟังไม่ไหว
มีหนึ่งเรื่องที่เรียกว่ารันวงการทุกวงการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงไอทีด้วยเปล่า
ถูกต้อง
เพราะมีคนพูดว่าซอฟต์แวร์ไง อ๋อโทษ ซอฟต์พาวเวอร์
ไม่รู้ แซวเฉย
น้องมิลลินั่นเองนะครับซึ่งเป็นแรปเปอร์ไทยคนแรกนะได้ไปขึ้นเวทีโคเชล่า 2022
เพลงที่มันปังมากๆนั่นก็คือ Mango Sticky Rice ทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยเกิด Soft Power ขึ้นมา
ตอนที่มิลลิกินน่ะเธอมันเป็นท่าที่แบบจึ้งใจอ่ะเฮ้ยนี่คือกระเทยต้องทำตา
เรามี อุปกรณ์ให้นะ
ว้ายก่อน
You want mango mango with rice with it sticky mango with it sticky
สดมากนะแม็กยังไม่ได้แกะเลยอะกล่อง
ใช่แล้วเย็นด้วย
เข้าใจปะ
แล้วหน้าก็คือแบบแล้วก็ผมปิวผมปิวผมปิวแล้วก็ mango mango with rice with it sticky โอ้ยดูไม่ออกหรอกว่าเป็นออก
แกฉันไม่ได้มิลลินะหลักเมตรแล้วตอนเนี้ย <laughs> และอีกนิดก็คือกิโลเมตรละข้าวเหนียวมูนอ่ะมันมูนกะทิใช่ไหม
ใช่
มันเก็บไม่ได้นานเข้าใจปะถ้ามันขายไม่หมดมันก็ต้องทิ้งเธอเพราะมันบูดหมายถึงข้าวเหนียวนะ
ไม่รู้จะขออันนี้กลับบ้านเนาะโอเคเขา
ทำไมถึงเหมือนคนอย่างนั้นนะ
หฤหัสจุกรูถ้าสมมุติว่าชาวจูกุแรของเราได้ขึ้นเวทีระดับโลก
ค่ะ
อยากร้องเพลงอะไรอวดคนทั้งโลก
ก็ต้องร้องเพลงนี้โชว์โลกไปเลยสิจ๋า
เข้าแล้ว
อยู่ในใจไม่รู้จะบอกใครว่าฉันมีใจให้คนมีเจ้าของแย่ ทำได้แค่เพียงมองมองแสร้องไปคนเดียวว่ารักเธอ I love you ข้างเดียวแอบรัก คนที่เขามีเจ้าของมันเศร้าหัวใจนะ เฮ้ย ไป
ดำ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 ไปเจอกันในน้ำเลยตลกมากอะ เอามาเป็นเพลงได้เหรอทำจริง
นี่คืออ๋องมะลิและดาวโอเกะขอเสียงปรบมือค่ะ
คือแค่8เดียวเองนะก็หอบแล้ว
แกอายุอะเนาะ คุณณรงค์ฤทธิ์บอกว่าฮะว่าไงนะ
เขาไม่ได้พูดว่าหาว่าไงนะธรรมดาเขาต้องพูดว่า
ฮะ อะไรนะฮะว่าไงนะฮะ
ว่าไงนะ ฮะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแก
ฉันเคยเจอพี่ฮายอะแล้วให้เขาร้องเพลงนี้แล้วเราอัดคลิป
จริงป่ะ
แกนี่คือความฝันอันสูงสุด
ฉันก็เจอพี่ไฮทุกวันศุกร์เหมือนกันนะดีเจแนน <laughs> แบบนี้ไม่ต้องไปหรอกครับโคเชล่าไปร้านโคกระบือแถวนี้ก็พอ
หมีแพนด้าหนูไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้กับพี่นะลูก
พวกเรามีประสบการณ์ในการเป็นนักร้องกว่า20 ปีนะ
เรามีอยู่แค่ปีเดียวตรงนั้นแหละ คอลลาเจนที่เข่ายังอยู่ดีใช่ไหมคะ
ไม่อยู่นานแล้วน้ำในเข่าก็เช่นเดียวกัน
โทษนะคะอย่าพูดเรื่องอายุค่ะ
เราสองคนได้เลือกไปแล้วแล้วก็ได้ทำการแสดงแบบเบาๆท่านโทษนะคะอันนี้คือซิงเกิลพิเศษใช่ไหมคะอยากถามให้แน่ใจ
อ่ะเรามีตัวอย่างช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
อืม อ่ะ
อ่ะมีเพลงอะไรอีกที่เราจะไปอวดชาวโลกได้
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักว่าในเวลาว่างๆมาแก้มห่วมกันบรรยาย
เบ๊ะเบ๊ะ ไป
เหนื่อยฉันไปไม่ถึงอ่ะ
ดาวดาวไม่ต้องไปว่าใครเลี้ยงลิขสิทธิ์เลยมึงเลยคนแรกค่ะ แต่ถ้าเป็นฉันสายามสายาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสายามสายามนี่คือ 2007 โชว์เกิร์ลสยามเมืองยิ้ม
คุณเมมโมรี่บอกว่าช้างเดียวเลยช้างน้อง มีคนบอก
ร้องเพลงแตงโมพร้อมเฉาะแตงโมกินตอนจบพ่นเมล็ดแตงโมฟาดฟาดค่ะ โทษนะคะอันนั้นเรียกสกปรกค่ะ
ทันโทษนี่รายการเหรอคะนึกว่าโทรมาคุยกับเพื่อน
พฤหัสจุกรู
สวัสดีน้องปิงค่ะ
สวัสดีจ้าปิงนี่ปิงลำสลีป้า
ปิงลำพูน
อากาศที่ลำพูนเป็นยังไงบางกะเจ้า
อ๋อตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพครับพี่
ปิงลำพูนครับแต่ผมอยู่กรุงเทพมึงว่าไงอ่ะ
ถ้าปิงได้ขึ้นบนเวทีระดับโลกปิงจะเลือกเพลงอะไรขึ้นไปร้อง
เป็นเพลงของชาวจ๊อกของเรา
และนี่คือเพลงที่จะประกาศให้โลกรู้ ไปครับ
I peace all my thoughts to be love me sexy I my the when my girl the golden morning sexy just like oh my god the golden money sexy just like all my thoughts when you money after me
ภาษาอะไรปิงพูดสิ
เป็นภาษาชาวจ๊อกของเรานั่นเอง
มันมีเพลงอื่นอีกไหมที่เป็นเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้ภาษาจอกแบบเนี้ย
งั้นขออีกเพลงหนึ่ง
ได
ยินดี
้
เอาแล้วนะ
เอาสิ
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ
ไปค่ะ
ที่ซื้อพวงหรีดให้ตัวเองฉันซื้อพวงหรีดให้ตัวเอง ต้องวางอะไรตัวเองอย่างนี้ จะบอกว่าถึงยังไม่ตายก็คงจะเหมือนใกล้เต็มทีปล่อยฉันตายไปจากชีวิตเธอ
เลิศ
โอ้
เข้าใจยัง
ปิงปกติอยู่บ้านอะมีเพื่อนคุยไหม
ปิงคุณหมีแพนด้าบอกว่าถ้าเธอเครียดมานอนเบียดกับเราได้นะ
อ่ะไปดิวกันหลังไมค์ได้เลยนะ
ปิงขอคำคมหน่อยจ้า
เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลักคนมาผลักนานเข้าเสายังไหวจิตใจชายแข็งแกร่งสักเพียงใดกระเทยไทยร่อนตูดใส่ย่อมอ่อนลง
น้องปิงค่ะ ตัดไฮไลท์กระเทยไทยร่อนตูดเลิศ
แล้วตูดใส่ ปิงอันนี้คือยังไม่ได้นอนหรือว่ายังไม่ตื่น
ครับ ยังไม่ได้นอนจนถึง10 โมงเช้า
อ่า
ยังไม่ได้นาน
พฤหัสจุกรูสวัสดีคุณแซนดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
กินอะไรไปลูก
ที่หนูโทรติด
หนูดีใจมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แซนดี้ต้องร้องเพลงให้พวกพี่ฟังก่อน
จ้าจ้า
อยากร้องเพลงอะไรให้พี่นายสุดหล่อ
นี่จะร้องเพลงนะ
หนูต้องฟังพวกพี่ด้วยลูก
พูดเองตอบเองตลอดเลยอะ
เพลงขอโทษ
อ่ะลองพร้อมไหมลูก
เพราะค่ะ
พร้อมไหมลูก
เพราะค่ะ
เพราะ
ฉันถามว่าพร้อมไหมไม่ได้ถามว่าเธอจะร้องเพราะไหมโอ๊ย
พร้อมค่ะได้กินในรถของแอลกอฮอล์
พี่ยังไม่ได้บอกให้เริ่มเลย หนูพร้อมไหมลูก
น่ะมีแอนน่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปจ้า
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำได้อยู่กับเพื่อนรู้ใจหนูร้องได้แค่นี้
เพลงอะไรวะ
มันคือเพลงสุราเมลัยอะ
แต่หนูว่าเป็นไรลูก พฤหัสจุกรู
คุณเมย์
คุณ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดต้องร้องเพลงให้ชาวโลกได้ฟังเมย์จะร้องเพลงอะไรพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
1 2ไปจ้า
สุดปังปังปังไปลังปังปีสุดปัง
ฮู้ ฮู้
ปัง
ฮู้
ปังยังอะไร
ว้า
ปัง
ฮู้
ปัง
ฮู้
ปังยังอะไรก็ไม่รู้ค่ะลืมแล้ว
เลิศ ฉันพูดเลยว่าฉันชอบ inner
จริง
คนจะร้องเพลงนี้ได้อะมันต้องมีความโยนเสียงสุดปังปังแต่ตอนนี้รถชนท้ายแล้วนะมีเพลงอะไรอยากโชว์ให้เราฟังอีกพุ่มพวงดวงจันทร์
จริง
ได้ค่ะเดี๋ยวขอจอดรถแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ไหม เธอทำได้ดีแม่พึ่งพุ่มพวงพร้อมไหม
หัว ใช่ค่ะ
1 2ไปจ้ะ
เสียงข ได้ฟัง แล้ว สิ้น หวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง
เฮ้ย
ฉัน มอง หน้า แทบขาด ใจ
ไปค่ะเดอะสตาร์ต้องการเมคค่ะ
พฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว